ปทุมธานี1 ปีมีครั้งเดียววัดตะพังสามโคกจัดพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญในวันลอยกระทง ซึ่งปีนี้พิเศษกว่าทุกปีคือวันจันทร์ซ้อนจันทร์ณ วัดตะพังหมู่ที่ 5 ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 เมื่อเวลา 22.30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ท่านพระครูขันติธรรมรัตน์ เจ้าวาดวัดตะพังพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ จัดพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเนื่องในวันลอยกระทง 1 ปีมีครั้งเดียว ซึ่งปีนี้พิเศษกว่าทุกปีคือวันจันทร์ซ้อนจันทร์ เนื่องจากทางวัดตะพังได้จัดงานบุญประเพณีสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 รวม 5 วัน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายซึ่งตรงกับวันลอยกระทงประจำปี 2566 ได้มีพี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์เข้ามาร่วมลอยกระทงที่ทางวัดจัดขึ้นกันอย่างมากมาย มีการออกร้านค้าและมีกองบุญต่างๆมีร้านค้ามากมายมีการแสดงลิเกคณะตุ๊กติ๊กเถิดเทิง นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์อเนกมงคลฟิล์มให้ชมฟรีอีกด้วย ส่วนไฮไลท์ค่ำคืนวันนี้ก็คือพิธีอาบน้ำจันทร์เพ็ญ เนื่องในวันลอยกระทง1 ปีมีครั้งเดียว คือวันจันทร์ซ้อนจันทร์ โดยพระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพังเจ้าพิธี การอาบน้ำเพ็ญจันทร์คนโบราณชื่อว่า เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เป็นการชำระสิ่งที่ไม่ดี ขจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไปจากร่างกายและจิตใจ เชื่อว่าเป็นการเสริมสร้างบารมี และสิริมงคลแก่ชีวิตชะตาชีวิตจะรุ่งโรจน์ หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภมีเสน่ห์ ตามมหานิยม คนที่เห็น หน้าตาเศร้าหมองเมื่ออาบน้ำ เพ็ญจันทร์แล้วจะหาย เทพช่วยคุ้มครองป้องกัน เสริมสง่าราศีให้บริสุทธิ์ผุดผ่องขจัดอำนาจมนต์ดำคุณไสยขับไล่ภูตผีปีศาจที่แฝงอยู่ในร่างกายให้หมดไป พร้อมกันนี้มีคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ให้ความสนใจเข้าพิธีอาบน้ำจันทร์เพ็ญกันอย่างมากมาย ส่วนบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่ชื่นชอบของคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนอีกด้วย News24 สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี